Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ฟาดเคราะห์ ฟาดเคราะห์ ฟาดโศก ฟาดโรค ฟาดภัย เสนียดจัญไร สิ่งไม่ดีทั้งหลาย เอาไปจากข้าพเจ้า นางสาววินิตา ชมพูเทพา เกิดวันที่ 28 มกราคม 2528
เด็กหญิงชยตา สุขสว่าง เกิดวันที่ 7 กันยายน 2558
ให้หมดเลย สิ่งดีๆ ทั้งหลายที่ข้าพเจ้า นางสาววินิตา ชมพูเทพา เกิดวันที่ 28 มกราคม 2528
เด็กหญิงชยตา สุขสว่าง เกิดวันที่ 7 กันยายน 2558
ได้หมดไป ขอให้ข้าพเจ้าได้กลับคืนมาพร้อมกับโชคลาภใหญ่ๆ และขอให้ข้าพเจ้าได้พ้นจากอุปฆาตกรรม ตลอดอายุขัยของข้าพเจ้า สัตว์ที่ข้าพเจ้าได้ปล่อยในวันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายรักษาชีวิตให้รอดปลอดภัยตลอดอายุขัยของท่านเทอญ สาธุ เปิดขวดค่ะ
เทน้ำ
เปิดขวดให้แม่ จับค่ะ Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. ขออุทิศบุญกุศลนี้ให้ถึงซึ่งเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกศเทวดา เจ้ากายสังขาร เจ้าของจิตข้าพเจ้า ขอให้อุทิศบุญกุศลนี้ให้ถึงเจ้ากรรมนายเวรที่ทวงหนี้กรรมข้าพเจ้าอยู่ท่านนี้ ขอให้อโหสิกรรมให้แก่กันและตัดขาดจากกันด้วยเถิด ปล่อยค่ะ ปล่อยเลย ปล่อยลูกปล่อย แคล้วคลาดปลอดภัยนะ รักษาชีวิตให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะ ไป